เอาเอาเอา เก่งเหรอเก่งเหรอ สู้สู้ ไหนฝ่ายแดงไหนฝ่ายน้ำเงินเนี่ย ฮะ ไหนฝ่ายแดงไหนฝ่ายน้ำเงิน เอาสู้กัน สู้สู้สู้ โอ้ ศึกเหนือศึกใต้ ศึกเหนือศึกใต้ ลุย ลุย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  เอา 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 กำลังถามข่าวทำข่าวกันอยู่ เจ้ายังไงกัน กำลังจะแย่งนางรจนากันอยู่ รจนาวิ่งขึ้นบนต้นไม้ไปแล้ว เออไปแล้ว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  เอาไง เอา เออสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ อ่า อ่าอ่า ฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงิน
ดูอะไร
ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงิน สู้
ฮะ
สู้
ดูอะไรอะ
ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินสู้
มวยเหรอ
มวยดิมวยเด็ดเลยเนี่ย
อ๋อ
เว้ยสู้สู้สู้
เอ้
สู้
เพื่อนซีกลับมาหาอีกแล้วแหละ
สู้สู้สู้ ไม่มีกลัวด้วยเอาเป็นกรรมการให้
เออ อ๋อคู่นี้เหรอ
เออกรรมการ
อ๋อถ่ายนี่เหรอ
สู้เอาข้าวขาข้าวขา
ถ่ายไอ้กิ้งก่าเนี่ยโอ้ยสีมันสวยเลย
ข้าวขาข้าวขา
สีสวยเลย
เอาเอา
เออเออ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออถ่ายกิ้งก่าคู่
เอาใส่
เออ
เออคบกันนะ
เออมัน
เอา
สู้กันนะวันนี้
ตัวผู้ตัวเมีย
รจนาขึ้นไปบนต้นไม้แล้ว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 
อันนี้ตัวผู้ทั้งสองกัน
เออ
แย่งแย่งนางรจนา
ตัวผู้ มันแย่ง
รจนาขึ้นไปบนต้นไม้แล้ว
แย่งตัวเมีย
เออสู้กันนั่นนี่
อ่า อ่า
เจ้าปุ่นเล่นเล่นแล้วก็
รจนา
โอ
เล่นสีแล้ว
้
นางสีดายังมีอยู่นางสีดายังมีอยู่
ถ่ายวิดีโอ
ไปแล้วไปแล้วยอมแพ้แล้ว ไม่ยอมแพ้เว้ยกูจะไปหานางรจนาเว้ย โอ้จับเลย <laughs> ทำไมมันคุ้นอย่างนี้ <laughs> ทำไมมันคุ้นอย่างนี้ เออ ทำไมมันคุ้นอย่างเงี้ย อ่ะเป็นเพื่อนกัน ไปละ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  อ๋ออ๋อ โอเคชนะแล้วโอเคชนะแล้ว